ทะเลทรายเป็นที่อยู่ของสัตว์หลากชนิดหลายสายพันธุ์ที่เต็มไปด้วยภยันตราย สัตว์น้อยใหญ่จึงต้องปรับตัวให้อยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งและรุนแรง สัตว์แต่ละชนิดจึงมีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างกันออกไป จนอดสงสัยไม่ได้ครับว่า นอกจากเหตุผลการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดแล้ว ทำไมพวกมันจึงกลายเป็นสัตว์อันตราย และมีวิธีการเอาตัวรอดอย่างไร มีพิษที่ร้ายแรงเพียงใด มาหาคำตอบกันกับสี่สัตว์อันตรายที่พบในทะเลทรายครับ งานรายได้ดีได้เที่ยวฟรีรอบโลก ทำงาน สาม ปีมีเงินเก็บเป็นล้าน อยากเรียนเพื่อทำงาน เอฟ แอนด์ บี Service กับโรงแรมหรือเรือสำราญ คิดถึงเรามารุโชติ เพียงคุณมุ่งมั่น เราพร้อมผลักดัน ฝันให้ไกลไปให้ถึง หนึ่ง งูพิษเกล็ดเลื่อย เมื่อกล่าวถึงสิ่งมีชีวิตอันตราย สัตว์ชนิดแรกที่ต้องนึกถึงก็คือสัตว์เลื้อยคลานจำพวกงู โดยเฉพาะงูพิษเกล็ดเลื่อยที่พบมากที่สุดในอินเดีย แอฟริกา และแถบตะวันออกกลาง สิ่งมีชีวิตชนิดนี้มักอาศัยบริเวณพื้นที่แห้งแล้งประกอบด้วยทราย หิน และดินจำนวนมาก พวกมันมีขนาดลำตัวยาวประมาณ สามสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร มีทั้งสีเทา สีน้ำตาล สีมะกอก หรือสีที่มีลักษณะกลมกลืนกับสภาพแวดล้อม อีกทั้งผิวหนังยังมีสัมผัสหยาบกร้าน เพราะตั้งแต่บริเวณหัวจรดกลางหลังจะมีเกล็ดเล็กๆปกคลุมอยู่เป็นจำนวนมาก เกล็ดพวกนี้ช่วยให้พวกมันสามารถพรางตัวใต้พื้นทรายได้เป็นอย่างดี และเมื่อมันใช้เกล็ดถูไปตามลำตัวจะเกิดเสียงคล้ายกับเสียงเลื่อย เพื่อขู่หรือส่งสัญญาณเตือนภัย ด้วยเอกลักษณ์เฉพาะนี้พวกมันจึงได้รับสมญานามว่างูพิษเกล็ดเลื่อย และสิ่งที่ทำให้พวกมันกลายมาเป็นสัตว์อันตรายแห่งท้องทะเลทรายนั่นก็คือพิษอันทรงพลัง จากการศึกษาพบว่างูพิษเกล็ดเลื่อยมีพิษที่ส่งผลต่อระบบประสาท หัวใจ เซลล์เม็ดเลือดแดงและภูมิคุ้มกันโดยปกติในการกัดเหยื่อแต่ละครั้งพวกมันสามารถปล่อยพิษได้ประมาณ สิบแปด มิลลิกรัม แต่จากการบันทึกสถิติพบว่าพวกมันนั้นปล่อยพิษได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง มิลลิกรัม เมื่อร่างกายของเหยื่อได้รับพิษปริมาณมาก ก็อาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนรุนแรง เซลล์เม็ดเลือดแดงเกิดการแข็งตัวไปจนถึงทำลายระบบเนื้อเยื่อ ระบบประสาท และท้ายที่สุดร่างกายจะหยุดทำงาน ดังนั้นเมื่อพบเห็นงูที่มีลักษณะคล้ายกับงูพิษเกล็ดเลื่อยตามบริเวณพื้นที่ทะเลทรายก็ควรหลีกเลี่ยงและถอยห่างออกมาจะเป็นการดีที่สุดครับ สอง Gila monster กิ้งก่าสายพันธุ์ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ในประเทศสหรัฐอเมริกาและตะวันตกเฉียงเหนือในประเทศเม็กซิโกพบได้มากสุดบริเวณทะเลทรายโมฮาวี ทะเลทรายโซโนรัน และทะเลทรายชีวาวา สัตว์อันตรายชนิดนี้มีขนาดใหญ่ ลำตัวยาวประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ เซนติเมตร ผิวหนังขรุขระเป็นเกล็ดคล้ายลูกปัด ลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของ Gila monster นั่นก็คือลวดลายสลับทับซ้อนพาดไปมาระหว่างสีเข้มกับสีสว่างบนผิวหนัง ซึ่งเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้มีพิษ และทำหน้าที่เตือนสัตว์นักล่าตัวอื่นไม่ให้เข้าใกล้พวกมัน ธรรมชาติของกิ้งก่า Gila monster จะมีต่อมพิษบริเวณขากรรไกรล่าง เมื่อมันล่าเหยื่อได้สำเร็จ สารพิษจะถูกขับออกจากต่อมไปยังฟัน และสัมผัสผิวหนังเหยื่อโดยตรง พิษของ Gila monster อันตรายรุนแรงเทียบเท่ากับพิษงูหางกระดิ่ง ส่งผลต่อความดันโลหิต และมีคุณสมบัติทำให้เลือดจับตัวเป็นก้อน และถึงแม้ว่าพิษของมันจะร้ายแรงมาก แต่ในทางการแพทย์นักวิทยาศาสตร์ได้นำพิษของพวกมันมาศึกษาและพบว่าสารพิษนั้นส่งผลดีในด้านการวิจัยและผลิตยาสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน เพราะสามารถควบคุมอินซูลินและน้ำหนักได้เป็นอย่างดี การค้นคว้าและวิจัยยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นแนวทางการรักษาผู้ป่วยต่อไป สาม แมงมุมฤาษีทะเลทราย โดยทั่วไปแมงมุมเป็นสิ่งมีชีวิตที่รักสันโดษ พวกมันจะหลบซ่อนตัวอยู่ตามพื้นที่แคบเพื่อป้องกันการตกเป็นเป้าหมายของสัตว์นักล่า ไม่เว้นแม้แต่แมงมุมที่มีพิษร้ายแรง ที่แม้พวกมันจะใช้พิษป้องกันตัวได้ แต่การระมัดระวังก็เป็นสิ่งสำคัญ หนึ่งในนั้นคือแมงมุมฤาษีทะเลทราย มักพบได้ในพื้นที่ทะเลทรายแห้งแล้ง โดยเฉพาะในทะเลทรายโซโนรัน รัฐแอริโซนา และพื้นที่ใกล้เคียงอย่างแคลิฟอร์เนีย เนวาดา และเม็กซิโก พวกมันนั้นมีขนาดลำตัวยาวตั้งแต่ หกถึงยี่สิบ มิลลิเมตร มีสีเทาไปจนถึงน้ำตาลอ่อน แมงมุมชนิดนี้ออกหากินเวลากลางคืน เพราะความมืดจะช่วยปิดบังร่างกายขณะจู่โจมเหยื่อได้ แมงมุมฤาษีทะเลทรายมีอาวุธร้ายคือพิษที่อันตรายร้ายแรง เหยื่อที่ติดกับดักน้อยนักจะมีโอกาสรอด เพราะพิษแมงมุมมีส่วนทำให้เซลล์และระบบการทำงานในร่างกายเน่าเปื่อย แต่ในทางกลับกันหากมนุษย์โดนกัดบริเวณแผลจะมีลักษณะบวมแดง แล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีคล้ำ เมื่อสารพิษเริ่มทำงาน ผิวหนังจะอ่อนนุ่ม เนื้อเยื่อเปื่อยจนส่งกลิ่นเหม็น กลายเป็นแผลอักเสบ อาจมีส่วนทำให้บาดแผลติดเชื้อ ส่งผลกระทบให้ต้องตัดอวัยวะส่วนนั้นทิ้ง ดังนั้นการถูกแมงมุมฤาษีทะเลทรายกัดจึงไม่ใช่แค่การทำแผลทั่วไปธรรมดา แต่ควรรีบไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้เร็วที่สุด เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนในขณะที่ยังมีเวลาก่อนจะสายเกินแก้ สี่ นกกระจอกเทศ สัตว์อันตรายที่สามารถพบเห็นได้ในพื้นที่ทะเลทราย ไม่ได้มีเพียงสิ่งมีชีวิตจำพวกสัตว์เลื้อยคลานเท่านั้น แต่ยังมีสัตว์ปีกบางชนิดที่ถึงแม้มันจะบินไม่ได้ แต่ก็ขึ้นชื่อเรื่องของความไว นั่นก็คือนกกระจอกเทศ พบได้มากที่สุดในแอฟริกาและออสเตรเลีย บริเวณแถบพื้นที่ทะเลทราย หรือทุ่งหญ้าสะวันนาเขตร้อนเป็นต้น พวกมันนั้นมีความสูงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถึง สองจุดเจ็ดห้า เมตร มีขนสีดำ ขาว บางสายพันธุ์มีขนหางสีเหลืองอมน้ำตาล บริเวณส่วนหัว คอ และเท้า มีขนขึ้นบางๆจนเกือบโล้น โดยทั่วไปแล้วนกกระจอกเทศเป็นสัตว์หวงอาณาเขต รักสงบ แต่ถึงเวลารบก็ไม่ขลาด เมื่อมันสัมผัสถึงอันตราย ภัยคุกคาม หรือรับรู้ถึงการก้าวล้ำถิ่น โดยเฉพาะในฤดูผสมพันธุ์ นิสัยของนกกระจอกเทศจะเปลี่ยนเป็นก้าวร้าวทันที พวกมันมีอาวุธลับคือขาอันทรงพลัง แรงเตะนกกระจอกเทศมีตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง สองพัน ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ซึ่งเทียบเท่ากับแรงเตะของม้า เพราะมีกล้ามเนื้อแข็งแรงและกรงเล็บแหลมคม อีกทั้งยังสามารถทำความเร็วขณะออกวิ่งไล่เหยื่อได้สูงถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นพวกมันจึงถูกจัดอยู่ในหมวดสัตว์อันตรายอีกหนึ่งชนิด ที่ควรอยู่ให้ห่างให้มากที่สุดเพื่อความปลอดภัยต่อผู้พบเห็น สัตว์อันตรายแห่งทะเลทรายเหล่านี้ต่างมีอาวุธร้ายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทั้งพิษรุนแรงที่ส่งผลต่อระบบประสาท เซลล์เม็ดเลือด ไปจนถึงเซลล์ผิวหนัง หรือแม้กระทั่งแรงถีบทรงพลัง หากต้องเดินทางไปท่องเที่ยวบริเวณเขตพื้นที่ของพวกมัน สิ่งสำคัญก็คือรักษาระยะห่าง และคอยระมัดระวังตัวไว้ เพียงแค่นี้ก็ไม่ตกเป็นเป้าหมายของสัตว์อันตรายจำพวกนี้แล้วครับ